สวัสดีครับ ผม ปูตะวันแดงนะครับ วันนี้ ก็ได้รับโอกาสจากพี่หนิงนะครับ เอ่อให้เป็นตัวแทนของพี่หนิงได้มา เอาไอติมวอลนะครับ มา แจก ให้เด็กน้องๆเด็กๆที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านกลาง ได้ กินกันฟรีๆเลยนะครับ วันนี้ ก็ยังไงก็ขอขอบคุณพี่หนิงไว้ในณที่นี้ ด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ หนิง Eri นะคะเอ่อวันนี้หนิงก็ได้สถานที่แห่งใหม่นะคะ มานั่งอัดคลิปมันวิวสวยเก๋มากเลยดูสิคะเห็นไหมบรรยากาศดีมากเลยที่นี่นะคะเอ่อต้องบอกว่ามันเป็นความโชคดีของหนิงค่ะ เดี๋ยววันนี้หนิงอ่ะจะมาขอบคุณเรื่องไอติมนะแต่ว่าเดี๋ยวขอพูดถึงเรื่องสถานที่แห่งนี้ก่อน คือก่อนหน้านี้นะคะ ที่หนิงจะมาทำคลิปเนี่ยหนิงตั้งใจไว้ว่าคือเมื่อต้นต้นเดือนนี้นะคะ ตั้งใจว่าจะไปหาเพื่อนก็อีนิ้งนะคะเอ่ออีนิ้งก็คือสาวสองที่หนิงเคยมาเมาส์มอยให้ฟังนะคะ ที่เราเคยไปเที่ยวเชียงใหม่กันไป อีอีมนุษย์พลังแห่งกฎแห่งแรงดึงดูดนะคะ ที่ดึงดูดนู่นนี่นั่นอะไรค่ะเป็นคนที่คิดบวก คิดอะไรก็เป็นแบบกฎแห่งแรงดึงดูดไปหมดอะรู้จักกันจำได้ใช่ไหมคะ เออนางเนี่ยตอนนี้นางไปเช่าบ้านอยู่ที่ปายแบบเหมือนกับไปพักผ่อนอะไรเนี่ยเพราะว่านางทำทัวร์ค่ะเป็นไกด์ทัวร์ยุโรปนะคะ แล้วทีนี้ช่วงที่เกิดว่านางยังไม่ออกทัวร์เนี่ยนางก็จะไปหาปีกที่ปีกวิเวกนะคะหนิงก็เลยตั้งใจว่าจะไปหาอีนิ้งซะหน่อยนะนางไปปีกวิเวกอยู่ที่ปายค่ะหนิงก็เลยเห็นว่าที่นั่นบรรยากาศดีก็เลยนัดกันว่าเดี๋ยวหนิงจะไปหานางนะคะเพราะว่าไม่ได้เจอนางนานแล้วจะมานั่งเมาท์มอยกันทำ YouTube กัน ก็ว่าจะไปเช่าห้องที่นู่นเดือนละ สี่พัน บาทนะไปแบบแป๊บๆหนิงอยากจะไปนั่งเขียนหนังสืออะค่ะทีนี้หนิงก็มานั่งคิดอีกทีระหว่างที่กำลังจะไปนะว่า แม่ถ้าเกิดกูไปครั้งนี้กูต้องเสียค่าตั๋วเครื่องบินไปกลับอย่างน้อยๆมี สามพัน บาทนะคะไป หนึ่งพันห้าร้อย กลับ หนึ่งพันห้าร้อย คร่าวๆ ค่าใช้จ่ายค่าห้องอีก สี่พัน ค่ากินอีกอยู่เดือนหนึ่งมีเป็นหมื่นแน่นะก็เลยคิดในใจเล่นๆนะ คือกฎแห่งแรงดึงดูดต้องบอกว่ากฎแห่งแรงดึงดูดมันทำงานจริงๆอะ หนิงคิดเล่นๆว่าโหถ้าเกิดเราได้มีสถานที่พักฟรีสักที่ก็ดีนะแบบไปไหนก็ได้เนี่ยหนิงคิดอย่างนั้นใช่ไหมคะหลังจากคุยกับอีนิ้งได้สองสามวันนะคะ คุณหนูนาเนี่ยค่ะที่เป็นแฟนคลับหนิงอะนะคะที่ไปกินข้าวกันเนี่ย เขามีห้องพักอยู่ที่แถวๆอ่อนนุชก็คือสถานที่แห่งนี้นะคะ และทีนี้คุณหนูนาเขาจะต้องไปหาแม่เขาที่ต่างจังหวัด ก็คงจะไปนานนะคะพอสมควรนะคะยาวนานอาจจะถึงเดือนหนึ่งหรือสิ้นเดือน เขาก็เลยอนุญาตให้หนิงอะมาอยู่ที่ห้องนี้ โดยบอกว่าพี่หนิงถ้าเกิดพี่จะมาอยู่ที่ห้องหนูก่อนก็ได้มานั่งแบบนั่งเขียนหนังสือแบบวิวมันสวยอะไรเงี้ยนะข้างล่างวิวก็สวยนะคะ แล้วก็มีสระน้ำมีอะไรโอเคอะที่เนี่ยดูดีมากเลยนะคะหนิงก็เฮ้ย ก็โอเคเดี๋ยวหนิงก็เอาเดี๋ยวแบบพักฟรีอะไม่เสียตังค์อะนะแบบก็เหมือนอยู่โรงแรมอะนะก็เอาเป็นว่าหนิงก็จะใช้ที่แห่งนี้นะคะเอ่อหมกตัวเขียนหนังสือสักเล่มหนึ่งว่าจะไปคว้าชมนาทนะคะ เล่มที่สามนะรางวัลที่เอ่อครั้งที่สามอยากได้ triple ชมนาทค่ะนะก็ยังไม่รู้นะคะว่าจะเขียนทันหรือเปล่า เพราะว่ามันเหลือเวลาอีกประมาณไม่ถึงเดือนดี แต่คิดว่า ถ้าปั่นจริงๆอ่ะได้อยู่ แต่ว่าช่วงนี้ถ้าหนิงออกไปนู่นไปนี่ไปนั่นหนิงไม่มีสมาธิอ่ะหนิงก็จะเขียนหนังสือไม่ได้นะคะ ก็เป็นว่าวันนี้หนิงความโชคดีของหนิงเหมือนจักรวาลจัดสรรเนี่ยกดแรงอยู่ทำงานเนี่ย ให้หนิงได้มาพักที่นี่ฟรีๆนะคะ ก็คงจะอยู่ไปถึงสิ้นเดือนนี้ก็ ก็ดีเนาะโชคดีนะ เดี๋ยวหนิงจะ ใช้พื้นที่อย่างเนี้ยทำคลิปเพราะว่าคุณหนูนาเขาอนุญาตแล้วค่ะ เดี๋ยวจะถ่ายตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้น พร้อมกับทำคลิปเกี่ยวกับ การสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้หญิงขายบริการหลายคนนะคะ ที่ยังทำงานอยู่แล้วก็ใครอีกหลายคนที่อยากจะเลิกอาชีพนี้ และก็ใครอีกหลายคนที่คิดจะเข้ามาในวงการนี้ มันเข้าง่ายออกยากนะคะหนิงบอกก่อน ก็เดี๋ยวค่อยมาเจอกันคลิปต่อไปแล้วกันนะคะ ทีนี้หนิงอยากจะบอกเอ่อครั้งนี้หนิงจะมาขอบคุณเอ่อคุณปูนะคะ แล้วก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนเลยค่ะ ที่ร่วมกันบริจาคเงินให้หนิงไปเลี้ยงไอติมน้องๆ จริงๆแล้วหนิง ก็ไม่คิดว่าจะมีคนให้มีคนช่วยมันไม่เยอะค่ะ ค่าไอติมมันแค่ หนึ่งพันสองร้อย บาทหนิงก็บอกไปอย่างนั้น คือถ้าใครใครอยากทำก็ทำแค่แค่อยากบอกเฉยๆนะ แต่ปรากฏว่ามีคนช่วยมา ก็มีน้องเอ่อชลึกสกร เบนเซ่ แอนนี่ แล้วก็อีกคนนึงก็ขอไม่ออกนามนะคะ ก็ช่วยมาอีกสามร้อย รวมเงินแล้วหนิงได้เงินมาประมาณแปดร้อยบาทนะคะ ไปจ่ายค่าไอติมให้เด็กๆ แล้วก็ หนิงก็ออกสี่ร้อยบาท แต่เมื่อวานนี้หนิงก็ได้เลี้ยงเด็กชาวบ้านนะคะ ที่คุณปูอ่ะ คือมันจะมีเด็กอยู่สองกลุ่มค่ะ กลุ่มหนึ่งเป็นชาวบ้านที่คุณปูเนี่ยขับรถไปแล้วก็จะไปเจอ เอ่อเด็กๆที่เขาอยากกินไอติมแต่ว่าพ่อแม่ไม่มีตังค์อะไรเงี้ยนะคะ หนิงก็เลยอ่ะเลี้ยงไป อันนี้เป็นในสถานที่ สถานรับเลี้ยงเด็กอะค่ะ ที่นี่แห่งนี้นะคะ หนิงไม่รู้หรอกค่ะว่าเด็กในนั้นจะมีเงินหรือไม่มีเงิน แต่เอาเป็นว่าเราได้เลี้ยงเด็กๆมันก็ มันก็ happy ดีเนาะคือหนิงไม่เคยคิดมาก่อนเลยนะคะว่าจะเอาไอติมมาเลี้ยงเด็ก บางครั้งก็เคยมีแบบ เคยมีความคิดว่าหนิงไม่อยากเลี้ยงเด็กแล้วก็ไม่อยากเลี้ยงคนพิการคนชราเนื่องจากว่ามีคนทำเยอะแล้วค่ะหนิงจึงมุ่งไปที่ผู้ต้องขังไร้ญาติเท่านั้นนะคะก็เลี้ยงอาหารเลี้ยงข้าวซื้อของไปแจกอะไรแบบนี้ค่ะแต่ครั้งนี้เห็นคืออีกทางหนึ่งอยากช่วยคุณปูด้วยนะคะหนิงไม่ได้ช่วยแค่เด็กแต่หนิงช่วยให้คุณปูได้ยอดขายด้วยค่ะแล้วก็ได้เป็นกำลังใจให้คุณปูที่เขาได้ได้ความขยันน่ะนะคะคุณปูเขาขยันมากเลยหนิงก็ขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะที่ร่วมกันบริจาคเงินในครั้งนี้นะคะดีใจมีความสุขก็ได้ดูภาพกันไปแล้วนะคะ เออทีนี้เดี๋ยวหนิงจะมาขอขอบพระคุณแฟนคลับอันนี้ก่อนเลยค่ะ ของน้องที่ส่งสบู่คาเมลมาให้พี่หนิงนะคะเป็นสบู่น้ำนมอูฐตัวนี้ก็หนิงลองใช้แล้วนะคะประมาณสิบวัน อ่าหนิงคิดว่ามันดีค่ะทำให้หน้าขาวนะคะมันมันเห็นผลดีเหมือนกันนะคะก็โอเคนะคะในระดับหนึ่งนะคะก็เป็นสบู่น้ำนมแพะเอ้ยไม่ใช่เด็กน้ำนมอูฐค่ะเป็นสบู่น้ำนมอูฐอันนี้เขาไม่ได้มาจ้างให้หนิงรีวิวนะแล้วเขาก็ไม่ได้ใช้ให้หนิงรีวิวนะคะเขาแค่ส่งมาให้หนิงใช้สิบก้อนแล้วเขาบอกกับหนิงว่าให้หนิงแจกแฟนคลับคนไหนก็ได้หนิงก็เลยแจกคุณหนูนาบ้างแจกใครไปบ้างหลายคนละคนละก้อนสองก้อนแล้วก็แจกน้องแอนนาไปด้วยนะคะก้อนหนึ่งอันนี้ถ้าเกิดใครสนใจอยากซื้อก็สั่งซื้อได้นะคะราคาก้อนละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทจะเดี๋ยวหนิงจะขึ้นไว้ให้นะคะว่าสั่งซื้อกับน้องแพ็กเกจจิ้งก็ดีมากเลยนะ หลักๆอันนี้ก็คือว่าฟอกหน้ามันคุณสมบัติของน้ำนมอูฐอ่ะก็น่าจะโอเคนะคะหนิงเข้าไปอ่านละมันมันเจ๋งมากเลยมันมันดูดีค่ะแล้วเนี่ยดูแพ็กเกจจิ้งเขาเด็กเขาทำ oh my god สบู่ตกไปข้างล่างเลยอ่ะ ทำไงดีอ่ะ ดีไม่โดนหัวคนอ่ะ เฮ้ย กำลังจะ present ขายของอยู่พอดีเลยเดี๋ยวต้องลงไปเก็บมาค่ะที่ชั้นสิบแปดนะโอ้ยว่าจะขายของให้น้องมันซะหน่อยแบบช่วยโปรโมทสินค้าให้เขาอะ เลิกไม่ดีละสบู่ตกก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวลงไปเก็บ ไม่เป็นไรค่ะ นี่ บรรยากาศ ตอนกลางคืนก็น่ากลัวเนาะ มีต้นไทรด้วยแหละ ข้างหลังเป็นริมแม่น้ำเป็นคลองนะคะเป็นคลองพระโขนงโอ้ยบรรยากาศน่าเล่าเรื่องผีมากเลยอะ ดูดิ สบู่ค่อยอยู่ไหน กี้นี้ มาเก็บสบู่น่าจะอยู่นโซนนู้นนะหล่นไปตรงไหนวะ นู่นแน่เลยอ่ะนู่นไงกระเด็นกระดอนอยู่นู่นเลยค่ะ นี่เลยค่ะ กระเด็นกระดอนอยู่ที่นี่สบู่ของค่อยนี่ สบู่ตก อีดอกลงมาเก็บสบู่ไกลจัง นี่ เก็บสบู่เก็บสบู่ เรียบร้อย ก็ตอนนี้เอาขายของของครูบ้างละครูจะขายของของตัวเองก่อนละกันนะคะ อันนี้เป็นว่านหางจระเข้สกัดบริสุทธิ์ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า นะคะ ตัวนี้ก็คือเอ่อนำเข้ามาจากอาริโซนาประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ อันนี้เป็น packaging ตัวใหม่ที่หนิงทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เออร้อยกรัมค่ะ แล้วก็ นี่เราได้โชว์กันหลายรอบแล้วนะ ตัวนี้นะคะ เป็นขวดแก้วหนักมากครูเสียวหล่นมากเลย อันนี้นะคะ ตัวนี้เป็นสกัดบริสุทธิ์ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า เนื้อครีมเข้มข้นนะคะ ดูได้เลยค่ะว่าเนื้อครีมเข้มข้นจริงๆนะคะ นี่ไม่หกนะคะ ก็ ตัวนี้นะคะช่วยให้ลดริ้วรอยทำให้หน้ากระชับเต่งตึงนะคะ ใช้ดีมากๆ อันนี้หนิงก็ใช้มาประมาณ ห้าหก เดือนแล้วนะคะ ตั้งแต่ขายมาเนี่ย ผิวหน้าหนิงเปลี่ยนไปนะคะ แล้วก็หนิงอยากจะบอกว่าคนที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะแดดร้อนๆเนี่ย คนที่อยู่ต่างจังหวัดแล้วไปมีฝ้านะคะ เวลาทำสวนทำไร่หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย แดดแรงมากนะคะ หนิงแนะนำนะคะ ให้เอาว่านหางจระเข้เนี่ยค่ะ โปะไปที่หน้าเลยนะคะ ทาหน้า แล้วมันจะช่วยให้หน้าชุ่มชื่นนะคะ มันดูดดูดสารนะคะ ดูดสารพิษ ดูดสารความร้อนนะคะ แล้วเนี่ยเมื่อก่อนหน้าหนิงมีฝ้านะคะ ตอนนี้ก็ค่อยๆจางหายไปดีขึ้นเลย เขาโอเคนะคะ ถ้าเกิดใครสนใจอยากซื้อตัวนี้ก็ได้นะคะ เป็น packaging ตัวเดิมนะ ใกล้จะหมดแล้วค่ะตัวเดิม เดี๋ยวรอให้ packaging ตัวใหม่ออกมานะคะ ตัวนี้ ห้าสิบ กรัมก็ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ แล้วก็ค่าจัดส่ง สามสิบ บาทนะคะ ตัวนี้ ร้อยกรัม แปดร้อยห้าสิบ บาทนะคะ เรารอ packaging มานานมาก มันเพิ่งได้ค่ะ ก็เลยมาอยากนำเสนอนะคะ บอกว่าของดีก็ดีจริงค่ะ อะไรที่ไม่ดีหนิงจะไม่เอามาขายค่ะ ให้มาด่าหนิงอะไรเงี้ย ก็เอาเป็นว่าตอนนี้หนิงก็ได้สถานที่เขียนหนังสือใหม่ วันนี้คลิปหนิงไม่มีอะไรมากนะคะ ก็มาทักทายแล้วก็อยากให้เห็นบรรยากาศแบบเออสวยงามดีนะคะ มันเป็นเรื่องของกฎแห่งแรงดึงดูดจริงๆนะคะ หนิงเชื่อว่าอะไรก็ตามแต่ถ้าเรา ฝึกใช้มันบ่อยๆนะคะ ใช้ให้เป็นหนึ่งเดียว แล้วต่อไปเนี้ยหนิงคิดว่าเราสามารถจะดึงดูดอะไรก็ได้ให้เข้ามาในชีวิตเรานะคะ ตอนนี้หนิงกำลังเปลี่ยนแปลงชีวิตหลายๆอย่างค่ะ ก็จะรอดูแล้วเดี๋ยวหนิงก็จะมารายงานให้ฟังว่าชีวิตหนิงเปลี่ยนไปยังไงบ้างนะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอบพระคุณคุณปูด้วยนะคะ อ้อ อยากจะบอกว่า ถ้าใครที่สนใจอยากขายไอติมวอลนะคะ เขา เดี๋ยวหนิงจะขึ้นเอาไว้ให้นะคะว่าหรือหรือใคร จะไปทักทายคุยกับคุณปูก็ได้นะคะ ก็คุณปูเขามี Facebook นะคะ เดี๋ยวหนิงจะขึ้น Facebook คุณปูไว้ให้ ถ้าใครอยากรู้รายละเอียดอะไรลองไปสอบถามคุณปูได้ หนิงรู้สึกว่ารู้สึกว่าสวัสดิการของไอติมวอลเขาดีมากเลยค่ะ ก็คือถ้าเรา ขายของให้เขาไปประมาณ สี่ห้า ปีตามกำหนดระยะเวลาที่เขากำหนดมานะคะ เขาก็จะให้รถรถไอติมเราเลยนะคะ ให้ฟรีๆเลยค่ะ แล้วก็เขามี ทุนการศึกษาให้บุตรหลานให้ลูกคุณนะคะ ไม่ใช่บุตรหลานให้บุตรอย่างเดียวนะคะ ก็ยันจบปริญญาตรีเลยนะคะ แล้วมีอะไรหลายๆอย่างซึ่งหนิงว่าดีแล้วก็มันก็ดีกว่าอาชีพ ทั่วๆไปรายได้ขั้นต่ำสามร้อยบาท อันนี้เป็นงานสบายนะคะ คือคุณอยากนึกอยากจะขายก็ขายไปบริหารเวลาเองอะและขายหมดเมื่อไหร่ก็ค่อยเอาเงินมาเคลียร์เขานะคะ เขาก็ไม่ได้ฟิกอะไรมาก แล้วก็คุณก็ยังสามารถที่จะเอาเวลาว่างเนี่ยไปไปทำอย่างอื่นก็ได้ขายของออนไลน์อะไรก็ได้อย่างเงี้ยค่ะหนิงว่าก็ ก็น่าจะดีนะสำหรับคนที่ไม่รู้จะไปทำอะไรค่ะเขารับทั้งผู้หญิงผู้ชายนะคะ มีชุดยูนิฟอร์มให้ มีรถประจำตำแหน่งให้นะคะ ก็ประมาณนี้ โอเค คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะหนิงก็แค่อยากจะมาขอบคุณแฟนคลับที่ช่วยกันบริจาคเรื่องไอติมแล้วก็มาบอกเรื่องงานนะคะ ใครไม่มีงานก็มาขายไอติมก็ได้อะไรแบบนี้นะคะ ก็คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ